ท่านนายกท่านสั่งการค่ะ เดินหน้าแก้ปัญหาระบบตรวจคนเข้าเมืองล่าช้านะคะ โดยย้ำว่านักท่องเที่ยวต่อคนเนี่ยจะต้องใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะ ก็จะนับตั้งแต่ลงเครื่องลงมาเลยนะคะ ไม่เกิน สามสิบ นาที โดยท่านกำชับในเรื่องของการแก้ไขทั้งระบบ เพื่อที่จะรองรับยกระดับสนามบินอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านให้สัมภาษณ์ภายหลังจากการตรวจเยี่ยมด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ โดยอย่างที่สื่อมวลชนทราบว่าประมาณต้นเดือนมีนาคมนั้นจะมีการประกาศยกระดับสนามบินทั่วประเทศ
ครับ
ถือว่าเป็นแผนงานใหญ่นะคะ โดยไม่ว่าจะเป็นระบบการตรวจคนเข้าเมือง การบริหารจัดการทั้งหมดเป็นเรื่องที่สำคัญโดยตนเองก็คือท่านนายกเนี่ยนะคะ ท่านไม่อยากแค่ฟังแค่รายงานค่ะอยากจะลงไปดูให้เห็นด้วยตา
ครับ
ไม่อยากใช้คำว่าปัญหา อยากจะเรียกว่าเป็นโอกาสค่ะ โดยมีโอกาสที่จะทำให้ดีขึ้นอีกเยอะมากในหลายๆมิติ เริ่มตั้งแต่เรื่องระบบซึ่งเป็นระบบ ไอ ที โดยมีหลายบริษัทที่เข้ามาดำเนินการ การที่ไม่เชื่อมต่อโยงกันนะคะ เป็นระบบ backup ความเสถียรภาพของระบบ เรื่องของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่มีจำนวนไม่เพียงพอ โดยได้มีโอกาสตรวจพื้นที่สำหรับพักผ่อน การเปลี่ยนกะตรวจเวร ซึ่งความเป็นอยู่ก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะนี่ท่านนายกท่านบอกนะคะ
ครับ อืม
โดยท่านได้สั่งการให้มีการปรับปรุง ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของแผนงานค่ะ ทั้งการตรวจคนขาเข้าและขาออกโดยในช่วงบ่ายของวันนี้ก็จะมีเรียกประชุมพูดคุยหารือกับผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง จะเข้ามาพูดคุยและแจ้งข้อกรอบอัตราแล้วก็กำลังนะคะ ไปยัง
ครับ
คณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ซึ่งก็ถือว่านี่เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาระยะยาว แล้วก็ต้องการที่จะแก้ไขในทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องของระบบที่ล่มนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องของทางเทคนิค ระบบ backup ที่ยังไม่ดีคือพอมีจำนวนคนเพิ่มมากขึ้น ก็จะเกิดอาการหน่วงของระบบ
ครับ
โดยระบบเนี่ยจะใช้เวลาต่อคนประมาณ สี่สิบห้า วินาที แต่พอจำนวนเพิ่มขึ้น ทุกๆขั้นตอนก็จะใช้เวลาเพิ่มขึ้นเป็นนาทีกว่า ทำให้เกิดความล่าช้าเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ท่านบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่เลย ซึ่งก็จะต้องมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เพื่อที่จะเขียนเป็นแม่แบบว่าจะดำเนินการแก้ไขอย่างไรนะคะ โดยคาดการเอาไว้ว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบสอง เดือนนะ ทางนี้ก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเดินทางเข้ามาแล้วไม่ควรคอยเรื่องของการประทับตราหนังสือเดินทางไม่ควรเกิน สามสิบ นาทีนับตั้งแต่เริ่มเข้าคิวค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องของการรับกระเป๋าเดินทางก็ได้มีการสอบถาม ตอนนี้ดำเนินการดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็ต้องพยายามทำให้ดีขึ้นอีกค่ะ ส่วนลิงก์ทั้งหมดระบบเนี่ยนะคะ ลิงก์ระบบทั้งหมด โดยไม่มีการตรวจเป็นเคาน์เตอร์ที่ต้องประทับตราออกไป ก็จะทำให้ระยะเวลาในการเดินทางออกนอกประเทศสะดวกสบายยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ตั้งแต่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยก็อยากจะให้มีความสะดวกสบายตั้งแต่ลงเครื่องบินเดินทางเข้าทางเชื่อม
ครับ
เข้ามาถึงก็ไม่ต้องคอยนานเกิน สามสิบ นาที แล้วก็รับกระเป๋าออกไปได้เลย โดยในส่วนของระบบแท็กซี่ค่ะ ก็จะต้องมีความเหมาะสมถูกต้อง ขาออกไม่อยากให้ใช้เวลาเกิน สอง ชั่วโมง เพราะจากที่สอบถามไปใช้เวลาเกือบ สาม ชั่วโมงนะ กว่าจะออกจากสนามบินได้เนี่ยค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีการดูแลนักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวให้ดีกว่านี้ เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องเห็นใจนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ก็คือแทนที่จะเอาเวลาไปเที่ยวเพิ่มเนี่ยค่ะ กลับต้องมีการมาใช้เวลามาเสียเวลาอยู่ที่สนามบินใช้เวลามากยิ่งขึ้น
อืม
ในส่วนนี้ถือเป็นโอกาสที่จะทำให้ประเทศไทยทำให้การท่องเที่ยวดีขึ้น ก็จะมองเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาจะมองว่าให้เป็นโอกาสในการพัฒนาค่ะ
ครับ